คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนอายุ 80 ปี ยังเต็มไปด้วยพลัง วิ่งออกกำลังกายทุกเช้า ในขณะที่บางคนแค่ 40 ปี กลับรู้สึกเหนื่อยล้า เชื่องช้า และดูแก่กว่าอายุจริง ความลับไม่ได้อยู่ที่ยีนหรือโชคชะตา แต่อยู่ที่นิสัยประจำวันที่คุณอาจเผลอทำผิดพลาด วันนี้เราจะมาสำรวจ 7 ข้อผิดพลาดที่ทำให้คุณแก่เร็วขึ้นกว่าที่คิด ข้อผิดพลาดเหล่านี้ไม่เพียงทำให้คุณดูแก่ลง แต่ยังส่งผลร้ายต่อสุขภาพภายใน คุณกำลังทำข้อผิดพลาดข้อใดอยู่หรือเปล่า มาค้นหาและเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันนี้เพื่อรักษาความอ่อนเยาว์ คุณคิดว่าข้อผิดพลาดข้อไหนกำลังฉุดรั้งคุณมากที่สุด แสดงความคิดเห็นด้านล่างเพื่อพูดคุยกันนะ
ข้อผิดพลาดแรกที่เร่งให้คุณแก่คือการกินอาหารผิดวิธี คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมกินอิ่มแล้วยังรู้สึกเหนื่อย ผิวหมองคล้ำ หรือร่างกายหนักอึ้ง นั่นเพราะอาหารที่คุณเลือกอาจกำลังทำให้คุณแก่โดยไม่รู้ตัว การกินผิดวิธีคือการกินอาหารแปรรูปมากเกินไป เช่น มันฝรั่งทอด น้ำอัดลม ขนมหวาน หรืออาหารฟาสต์ฟู้ด อาหารเหล่านี้มีน้ำตาล เกลือ และไขมันไม่ดี ซึ่งทำให้เกิดการอักเสบในร่างกาย ทำลายคอลลาเจนบนผิว ทำให้คุณดูแก่กว่าอายุ
ทำไมการกินให้ถูกต้องจึงสำคัญ อาหารคือเชื้อเพลิงของร่างกาย การกินผิดทำให้คุณขาดสารอาหาร ผมร่วง ผิวเหี่ยวย่น และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง เช่น เบาหวานหรือโรคหัวใจ ในทางกลับกัน การกินอย่างถูกวิธีช่วยให้คุณดูอ่อนเยาว์ มีพลัง และมีอายุยืนยาว ใครไม่อยากทั้งสุขภาพดีและสวยหล่อบ้าง จริงไหม
เพื่อปรับปรุงให้เลือกอาหารสด เช่น ผักใบเขียว ผลไม้ ธัญพืชเต็มเมล็ด ปลา และเนื้อไม่ติดมัน จำกัดอาหารกระป๋อง ไส้กรอก หรือขนมที่มีไขมันทรานส์ อ่านฉลากอาหารเพื่อหลีกเลี่ยงส่วนผสมที่เข้าใจยาก ควบคุมปริมาณแคลอรี่ไม่ให้มากเกินไป และอย่าลืมดื่มน้ำวันละ 2 ลิตร เพื่อผิวเนียนและร่างกายแข็งแรง คิดว่าร่างกายเหมือนรถยนต์ เติมเชื้อเพลิงดี คุณจะวิ่งได้นาน คุณเลือกเชื้อเพลิงที่เหมาะสมให้ตัวเองหรือยัง ลองเปลี่ยนมื้อฟาสต์ฟู้ดเป็นอาหารทำเองในสัปดาห์นี้ แล้วมาแชร์ความรู้สึกในคอมเมนต์นะ
ข้อผิดพลาดที่ 2 ที่ทำให้คุณแก่เร็วคือการนอนหลับไม่ดี คุณมักตื่นดึก นอนกระสับกระส่าย หรือนอนไม่พอหรือเปล่า ถ้าใช่ คุณกำลังทำร้ายร่างกายโดยไม่รู้ตัว การนอนไม่ใช่แค่การพักผ่อน แต่เป็นช่วงที่ร่างกายซ่อมแซมเซลล์ ปรับสมดุลฮอร์โมน และฟื้นฟูพลังงาน การนอนไม่ดีทำให้ผิวหมองคล้ำ มีรอยคล้ำใต้ตา และความจำถดถอย ยิ่งไปกว่านั้น ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคอ้วน เบาหวาน และปัญหาหัวใจ
ทำไมการนอนจึงสำคัญ เมื่อคุณนอนหลับเพียงพอและลึก ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนการเจริญเติบโตที่ช่วยฟื้นฟูผิว กล้ามเนื้อ และกระดูก ในทางกลับกัน การนอนน้อยทำให้คอร์ติซอลฮอร์โมนความเครียดเพิ่มขึ้น ทำลายคอลลาเจน ทำให้คุณดูเหนื่อยและแก่ การนอนที่มีคุณภาพไม่เพียงทำให้คุณดูสดใส แต่ยังปรับอารมณ์และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน
เพื่อปรับปรุงให้สร้างนิสัยเข้านอนให้ตรงเวลา ดีที่สุดคือก่อน 23 นาฬิกา หลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์หรือดูทีวีอย่างน้อย 30 นาทีก่อนนอน เพราะแสงสีฟ้าจะยับยั้งเมลาโทนิน ฮอร์โมนที่ช่วยให้คุณนอนหลับ ทำห้องนอนให้เย็นมืดและเงียบ ดื่มชาสมุนไพรเบาๆ หรืออ่านหนังสือแทนการเลื่อนโซเชียลมีเดีย ถ้านอนไม่หลับ ลองหายใจลึกๆ หายใจเข้า 4 วินาที กลั้น 4 วินาที หายใจออก 6 วินาที คุณรู้สึกว่ากำลังเสียสละการนอนเพื่องานหรือโซเชียลมีเดียหรือไม่ ลองเข้านอนเร็วกว่าเดิม 30 นาทีในสัปดาห์นี้ แล้วมาแชร์ความแตกต่างในคอมเมนต์นะ ข้อผิดพลาดที่ 3 ที่ทำให้คุณแก่เร็วคือการปล่อยให้ความเครียดครอบงำชีวิต คุณมักรู้สึกกดดันจากงานครอบครัว หรือความกังวลที่ไม่มีชื่อหรือไม่ ความเครียดไม่เพียงทำให้คุณเหนื่อย แต่ยังเร่งการแก่โดยไม่รู้ตัว เมื่อเครียดนาน ร่างกายผลิตคอร์ติซอล ฮอร์โมนที่ทำลายคอลลาเจน ทำให้ผิวเหี่ยวย่น ผมร่วง และเพิ่มความเสี่ยงต่ออาการปวดหัวนอนไม่หลับ หรือแม้แต่โรคหัวใจ
ทำไมการควบคุมความเครียดจึงสำคัญ แรงกดดันเล็กน้อยอาจผลักดันให้คุณลงมือทำ แต่ความเครียดเรื้อรังเหมือนไฟที่ค่อยๆ เผาร่างกายและจิตใจ ในทางกลับกัน เมื่อคุณผ่อนคลาย ร่างกายจะหลั่งเอนดอร์ฟิน ช่วยให้ผิวสว่าง อารมณ์ดี และสุขภาพดีขึ้น การลดความเครียดไม่เพียงช่วยให้คุณอ่อนเยาว์ แต่ยังทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้น
เพื่อปรับปรุงให้ใช้เวลา 10 นาทีต่อวันเพื่อตัวเอง เดินเล่นเบาๆ ฟังเพลง หรือเขียนสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ ฝึกหายใจลึกเมื่อรู้สึกกดดัน หายใจเข้า 5 วินาที หายใจออก 7 วินาที หลีกเลี่ยงการรับงานมากเกินไป เรียนรู้ที่จะปฏิเสธงานที่ไม่จำเป็น หางานอดิเรก เช่น วาดรูป ทำสวน หรือโยคะเพื่อคลายเครียด คุณกำลังปล่อยให้ความเครียดครอบงำหรือไม่ ลองทำกิจกรรมผ่อนคลายวันนี้ แล้วมาแชร์ความรู้สึกในคอมเมนต์นะ
ข้อผิดพลาดที่ 4 ที่ทำให้คุณแก่เร็วคือการสัมผัสสารพิษ คุณคิดว่าตัวเองอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สะอาดหรือไม่ ความจริงคือเรามักสัมผัสสารพิษโดยไม่รู้ตัว เช่น ควันฝุ่น สารเคมีในเครื่องสำอาง หรือน้ำดื่มที่ไม่ปลอดภัย สารเหล่านี้สะสมในร่างกาย ทำลายเซลล์ รบกวนฮอร์โมน และเร่งการแก่ ทำให้ผิวหมอง ร่างกายเหนื่อยล้า และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรค
ทำไมต้องหลีกเลี่ยงสารพิษ แม้สัมผัสในปริมาณเล็กน้อย สารเช่น ตะกั่ว ปรอท หรือสารเคมีในพลาสติกสามารถสะสมในระยะยาว ทำร้ายตับไต และระบบภูมิคุ้มกัน ในทางกลับกัน การลดการสัมผัสช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ผิวสว่าง และอายุยืนยาว สภาพแวดล้อมที่สะอาดคือกุญแจสู่ความอ่อนเยาว์
เพื่อปรับปรุงให้ใช้น้ำกรองบริสุทธิ์แทนน้ำประปาที่ไม่ได้ผ่านการบำบัด เลือกเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจากธรรมชาติ ปราศจากพาราเบนหรือพทาเลต จำกัดการใช้ภาชนะพลาสติกใส่อาหารร้อน เพราะความร้อนจะปล่อยสารพิษ เปิดหน้าต่างบ่อยๆ เพื่อให้บ้านระบายอากาศ ลดฝุ่นและก๊าซพิษ คุณกำลังใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคมีอันตรายหรือไม่ ลองตรวจสอบฉลากผลิตภัณฑ์วันนี้แล้วมาแชร์ประสบการณ์ในคอมเมนต์นะ
ข้อผิดพลาดที่ 5 ที่ทำให้คุณแก่เร็วคือการติดบุหรี่และแอลกอฮอล์ คุณคิดว่าบุหรี่หนึ่งมวนหรือแอลกอฮอล์หนึ่งแก้วต่อวันไม่เป็นไรหรือ ความจริงคือพฤติกรรมเหล่านี้ทำลายร่างกายเร็วกว่าที่คุณคิด บุหรี่มีสารเคมีพิษนับพัน ทำให้ผิวเหี่ยวย่น ฟันเหลือง และเพิ่มความเสี่ยงมะเร็ง แอลกอฮอล์ หากดื่มมากเกินไป ทำร้ายตับ อ่อนแอระบบภูมิคุ้มกัน และทำให้คุณดูเหนื่อยและแก่
ทำไมต้องเลิกพฤติกรรมเหล่านี้ บุหรี่และแอลกอฮอล์ไม่เพียงลดอายุขัย แต่ยังทำให้คุณสูญเสียความอ่อนเยาว์ ในทางกลับกันเมื่อเลิก ร่างกายจะฟื้นฟู ผิวสว่างขึ้น และมีพลังมากขึ้น ชีวิตที่ปราศจากควันบุหรี่และแอลกอฮอล์น้อยลงช่วยให้คุณแข็งแรงและมั่นใจ เพื่อปรับปรุงให้ตั้งเป้าลดลงทีละน้อย เปลี่ยนบุหรี่หนึ่งม้วนเป็นหมากฝรั่งไร้น้ำตาล หรือเปลี่ยนแอลกอฮอล์เป็นน้ำผลไม้ หาคนสนับสนุน เช่น เพื่อนหรือแอปเลิกบุหรี่ เพื่อรักษาแรงจูงใจ เข้าร่วมกิจกรรมที่ดีต่อสุขภาพ เช่น วิ่งหรือโยคะ เพื่อลืมความอยาก ทำสภาพแวดล้อมให้ปราศจากบุหรี่และแอลกอฮอล์ คุณกำลังพยายามลดบุหรี่หรือแอลกอฮอล์หรือไม่ ลองใช้ชีวิตวันหนึ่งปราศจากควันบุหรี่ แล้วมาแชร์ความรู้สึกในคอมเมนต์นะ
ข้อผิดพลาดที่ 6 ที่ทำให้คุณแก่เร็วคือการละเลยความเสี่ยงด้านสุขภาพ คุณรู้หรือไม่ว่าความดันโลหิต น้ำตาลในเลือด หรือคอเลสเตอรอลของคุณอยู่ในระดับใด หลายคนไม่รู้ว่าตัวเองมีปัญหาจนกว่าจะเผชิญกับอาการหัวใจวาย หรือเส้นเลือดในสมองแตก ความเสี่ยงเหล่านี้ค่อยๆ ทำลายหลอดเลือด หัวใจ และอวัยวะอื่น ทำให้ร่างกายแก่เร็ว
ทำไมต้องใส่ใจความเสี่ยง หากไม่ควบคุม ความเสี่ยงเหล่านี้ก่อให้เกิดความเสียหายระยะยาว ลดอายุขัยและคุณภาพชีวิต ในทางกลับกัน การตรวจพบเร็วและปรับปรุงช่วยให้คุณรักษาสุขภาพ ดูอ่อนเยาว์และหลีกเลี่ยงภาวะแทรกซ้อนร้ายแรง ร่างกายที่แข็งแรงเริ่มจากการรู้จักตัวเอง
เพื่อปรับปรุงให้ตรวจสุขภาพเป็นประจำอย่างน้อยปีละครั้ง วัดความดันโลหิต ตรวจเลือดเพื่อดูระดับน้ำตาลและคอเลสเตอรอล หากมีปัญหา ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ ปรับอาหาร ออกกำลังกาย หรือใช้ยาหากจำเป็น สังเกตร่างกาย ใส่ใจอาการผิดปกติ เช่น เจ็บหน้าอกหรือเหนื่อยล้าต่อเนื่อง รักษาน้ำหนักให้เหมาะสมเพื่อลดแรงกดบนหัวใจ คุณตรวจสุขภาพครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ ลองนัดตรวจสุขภาพ แล้วมาแชร์แผนของคุณในคอมเมนต์นะ
ข้อผิดพลาดที่ 7 ที่ทำให้คุณแก่เร็วคือการสัมผัสแสงแดดมากเกินไป คุณมักออกไปข้างนอกโดยไม่ปกป้องผิวหรือไม่ รังสี UV จากแสงแดดคือศัตรูตัวฉกาจของผิว ทำให้เกิดริ้วรอย กระและสูญเสียความยืดหยุ่น ไม่เพียงเท่านั้นยังเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งผิวหนัง ทำให้คุณดูแก่กว่าอายุจริง
ทำไมต้องปกป้องผิวจากแสงแดด รังสี UV ทำลายคอลลาเจนและอิลาสติน ซึ่งช่วยให้ผิวเต่งตึง การสัมผัสเป็นเวลานานทำให้ผิวแห้งหมอง และเสียหายถาวร ในทางกลับกัน การปกป้องผิวอย่างถูกต้องช่วยให้คุณรักษาความอ่อนเยาว์ ผิวแข็งแรง และลดความเสี่ยงต่อโรค ผิวสวยคือสัญญาณของสุขภาพดี
เพื่อปรับปรุงให้ทาครีมกันแดดที่มี SPF อย่างน้อย 30 ทุกวัน แม้วันที่เมฆมาก สวมหมวกปีกกว้าง แว่นกันแดดเมื่อออกนอกบ้าน โดยเฉพาะช่วง 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ซึ่งรังสี UV แรงที่สุด เลือกเสื้อผ้ายาว วัสดุป้องกันรังสี UV หากต้องอยู่นอกบ้านนาน ทาครีมกันแดดซ้ำทุก 2 ชั่วโมงหากทำกิจกรรมกลางแจ้ง คุณปกป้องผิวดีพอหรือยัง ลองใช้ครีมกันแดดทุกวันในสัปดาห์นี้ แล้วมาแชร์ความรู้สึกในคอมเมนต์นะ
นี่คือ 7 ข้อผิดพลาดที่เร่งการแก่ กินผิดวิธี นอนไม่ดี เครียด สัมผัสสารพิษ ติดบุหรี่และแอลกอฮอล์ ละเลยความเสี่ยง และสัมผัสแสงแดดมากเกินไป แต่ละข้อสามารถแย่งความอ่อนเยาว์ของคุณไป แต่ข่าวดีคือคุณเปลี่ยนแปลงได้ เริ่มวันนี้ เลือกอาหารสด นอนให้พอ ผ่อนคลาย ใช้ชีวิตสะอาด เลิกนิสัยแย่ ตรวจสุขภาพ และปกป้องผิว แค่เปลี่ยนเล็กน้อย คุณจะเห็นร่างกายและจิตใจอ่อนเยาว์ขึ้น คุณพร้อมที่จะมีชีวิตที่แข็งแรงและสวยงามหรือยัง
แสดงความคิดเห็นและบอกฉันว่าคุณจะแก้ไขข้อผิดพลาดข้อใดก่อน คุณอยากปรับปรุงการกิน การนอนหรือลดความเครียด อย่าลืมกดไลค์หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ แชร์ให้เพื่อนรู้และกดสมัครสมาชิก เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับรักษาความอ่อนเยาว์ต่อไปร่วมกัน เราจะพิชิตความอ่อนเยาว์ที่ยาวนาน เจอกันในวิดีโอหน้า